สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ กินแจ่วบักขามป้อม อู่งาน อู่งาน ร้อยร้อย ผู้บริหารบ่อยู่ ร้อยกินบักส้ม มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้ะ แจ่วบักขามป้อม โอ้ยอย่ามาให้เห็นก่อน เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อืมอืม ขามป้อม อืมเนี่ยเนี่ยขามป้อม อืม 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 พี่แก้วค่ะป้า ผู้บริหารมา เว้าแรงบ่ได้
ปกติโกโก้กากาแล้วดิ
อืม ปกติบ่ได้อยู่สงบเสงี่ยมจั่งซี้ ร้อยไร่ร้อยไร่ ผู้บริหารมา
ไล่ใจอีก
ร้อยถ่ายคลิปเว้าผิด
คือศูนย์แต่ว่า
<laughs> ห้ามสู้ด้วยกัน ฮักกัน เขาไปส่งของเบิด ก็เลยเป็นเวลาของยายวอ ยายวอเลย ว่าง ว่างตอนนี้ แอบได้อยู่นี่พี่น้อง แอบมากินหมักส้ม อืม อ้าว ทอดมือ
ป๊าดยายเจ้าเบิ่งตุ่มยุงหนู คุณ ป๊าด
ความผิดกูจ้ะ
บ่แล้ว
ความผิดกูพามึงไปอั่นหม่นป่าบ่
ป๊าดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
มันดาด
ใส่เสื้อแขนยาวเนาะมันได้บ่นี่ แซ่บอีหลี เอาสิบ่ท้องเสียบ่ ตอมไปเอาขนมมาแหน่
ขนมอยู่เสียเบิดหรอก
เอาผู้ใดกินเบิด
หนู
เอาอีนี่แม่
ถือไปกินในป่าเดี๋ยวว่างันนี่
อ้าว มันก็ซั่วเลยวะ
บ่มีหยังกินแล้วเฮ็ดจั่งใดเรา
โอ้ยเนาะ ชั่วคักอีหลีเนาะ ลูกก็ได้
เดี๋ยวจักหน่อยก็ถืออันอันนี้หนีเดี๋ยว
แซ่บอีหลีเด้
นี่
แซ่บจริงๆ
นี่แหม นี่จักหน่อยแก้วน้ำก็เสีย
เอ้า อย่ามาเฮ็ดของผู้เฒ่า
เอามาเอามา
อืม
เออ โอ้พอได้สวง
อยู่สองคน เว้าแรงบ่ได้
พอได้สวงเนาะ
อืม เขาพากันเฮ็ดงานอยู่ เจ้าของ
นั่งเล่น
นั่งเล่น อย่าเว้าแรง
อืม ได้
เขาสิว่า
ลูกแม่บ่หักตั่วนี้
อืม อย่าเว้าแรงเด้อ
สองนี่ ไปเฮ็ดงานเพิ่นก็ถูกหักเนาะ
เอ้า อีนี่ <laughs> มันมีความในใจ อืม แซ่บ
หือ แต่ไปตั๋วคนไปตั๋วคนเบิ่ง
โอ้เผ็ดบ่ อุ๊ย อันนี้วิดีโอ อย่าเว้าแรง
ป้ามาไป ไปหาพยาแก้ว
อืม ป๊าด ส้มบักคัก
ป๊าด
<laughs> ป้ามันก็ส่วง
ว่าแม่น
มันง่วงนอนจ้ะ
หนูบ่ขอไปหาป้าดอก ป้าสิเป็นไข้ เนาะ
ผู้บริหารมาแล้ว
เนาะยาย ป้าสิติดไข้ไหม
ผู้บริหารมา เว้าแรงบ่ได้เดี๋ยวเลาสิว่าเมา ก็เลยบอกเลาว่าง่วงนอน เดี๋ยวเลาสิว่าเมาค้าง กินบักส้ม มันสิได้ส่วง เลาเลยถามว่า เจ้าเป็นหยังเจ้าคือสิได้ส่วง ก็เลยบอกเลาว่า
ว่า
ง่วงนอน ง่วงนอนจ้า ก็เลยต้องกินบักส้มจ้ะป้า ส้มปานใดก็กินว่าซั้นเลาว่า
กินแล้วก็จ่มบัดนี้
กินแล้วก็จ่มเลาว่า พี่น้อง แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิไล่ออก เอาไว้โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ